สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law ก็ ขออภัยถ้าคลิปเมื่อวานอาจจะ พูดแบบ ง่วงนิดหนึ่งพอดีออกแต่เช้ามืดแล้วก็กว่าจะถึงบ้านก็อย่างที่เห็นเวลาอัปโหลด4-5 ทุ่มไปแล้ว ก็ขออภัยในความ ไม่สะดวกถ้าคลิป มันดูจะมึนๆนิดนึงเพราะว่าสภาพมันไม่ค่อยพร้อมทำงานด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาคดี เอาใจ น้องๆ สายเกมเมอร์ออนไลน์เป็นคดีเกี่ยวกับเกมออนไลน์อีกแล้ว พอดีมีเป็นที่รู้จักในวงการนี้เยอะ คนเขาก็เลย คิดถึงเวลามีปัญหาเรื่องค้าขายเกมออนไลน์โดนโกงเรื่องอะไรพวกนี้ ที่เห็นกันเยอะๆเลยก็จะมีโกงกันออนไลน์แล้วก็เป็นพวกหมิ่นประมาทด่ากันออนไลน์ แต่เคสนี้เป็นเคสแปลกที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเนี่ย มันเป็นเรื่อง อารมณ์ว่า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เกม เล่นด้วยกัน เหมือนช่วยกันเล่นอย่างนั้นหรือเปล่า ฝากให้เล่นต้องใช้คำนี้ฝากให้เล่น เกมชื่อเกม Genshin Impact น้องคนนี้เป็นเจ้าของ ID เกมนี้ ก็เช่นเดียวกับเกมกาชาในปัจจุบันอย่างที่เราเห็นอย่างที่เรารู้เนี่ยว่า เกมมาสามารถ ดูดเงินให้เรา เอาเงินไปใช้จ่ายในเกมจะไปสุ่มจะเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นก็แล้วแต่ จ่ายเงินจริงเพื่อ ไป อัปเกรด ID เราไป สุ่มของสุ่มตัวละครอะไรอย่างเงี้ย น้องคนนี้ เติมเงิน ID เกมเนี้ย หลายแสนบาท จากปากคำประมาณ 300,000 ทีนี้ น้องก็เป็นเจ้าของ ID นี้ ID เกมมันก็เหมือน เราเป็นเจ้าของบัตรเครดิตอะบัตรเครดิต พอเรา เล่นเล่นไป เพื่อนเห็นว่าเรามี ID เกมที่แบบของเยอะโหดนะ อะไรอย่างนี้มีตัวละครให้เล่นเยอะ เพื่อน เห็นว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันออนไลน์ ก็ ขอยืมขอเล่นขอลองเล่นบ้าง น้องคนนี้ด้วยความ จะรักเพื่อนเป็นเพื่อนออนไลน์ด้วยนะเพื่อนแบบไม่เจอหน้า สมัยนี้อันตรายรู้ แต่ตัวตนออนไลน์ไม่รู้ตัวจริง ก็ให้ยืมไปเล่น และทีนี้วันหลังมาน้องคนนี้เกิด ผิดใจกัน ทะเลาะกันบาดหมางกัน มีการไป กลั่นแกล้ง ไป เล่นงาน โดยการ เข้า ID เกมน้องที่บอกว่าเติมเงินเป็นแสน300,000 400,000เนี่ยเราเล่นมาเป็นปีแล้ว เข้าไปใน ID เกมน้องแล้วก็ เข้าไปทำลายเข้าไป ลบไอเทมใน ID ในเกมนั้นให้หมด ซึ่ง ไอเทมไอ ID ในเกมนะฮะมูลค่ามันเป็นแสนๆอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้น เขามาถามผมว่าพี่หนูโดนทำอย่างนี้ หนูสามารถฟ้องไอ้คนกระทำหนูได้ไหมหนูเจ็บใจมาก หนูเล่นมาเป็นปีหนูโดนลบหนูโดนทำลายของทั้งหมด ผมก็เลยมานั่งดูข้อกฎหมายว่าจะ สามารถดำเนินคดีอะไรได้บ้าง เรื่องมันเป็นยังไง ไอเทม ของเรา แล้วเขา มาลบมาทำลาย เพราะฉะนั้นมันคือการทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์คืออะไร ว่ากันตามประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย ทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวม ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ โทษคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพราะฉะนั้น ผม เลยยืนยันน้องว่าเนี่ย ในเมื่อตัวไอเทมใน ID เกมที่น้องว่ามาเนี่ย มันคือน้องยืนยันว่ามันคือทรัพย์สินของน้องมันคือ สินทรัพย์ ดิจิตอลของน้องหรือสินทรัพย์ในออนไลน์ในระบบเกมนี้ มันคือทรัพย์สินมันมีมูลค่า น้องจ่ายเงินเพื่อจะซื้อมา แล้วเขาเข้ามาลบ เข้ามาทำลายให้มันหายไปสิ้นไปหมดค่า มันก็จะเป็นไปตามข้อกฎหมายเรื่อง ทำให้เสียทรัพย์ คือยุคมันเปลี่ยน ไอ้เรื่องพวกนี้ไปถามทนายรุ่นเก่าๆเขายังไม่รู้เรื่องเลย ทรัพย์สินปัจจุบันนี้มันไม่ได้อยู่ในรูป เป็นชิ้นเป็นอันเป็นสิ่งของ อย่างเดียว การทำให้เสียทรัพย์เนี่ย ขอให้ไปทำลายทรัพย์สินคนอื่น อย่ามีเจตนา โดยมีเจตนา ผมเคยพูดเรื่อง ส่งของ ไอ้ส่งของเนี่ย ไม่เชื่อว่าจะมีเจตนา แต่มันทำพังจริง ประมาทมันไม่มีทางอาญา ประมาททำให้เสียทรัพย์ ไม่มีความผิดทางอาญา แต่กรณีนี้เขาจงใจ เขาเข้า ID เกมไป แล้วทำลายทรัพย์สินในเกม มันก็เหมือนคุณทะเลาะกับแฟน แฟนปามือถือตุ้มมือถือคุณ คุณซื้อมาเอง แฟนคุณก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ไปทำของเขาเสียของเขาพัง โดยมีเจตนา มีความผิดทำให้เสียทรัพย์ ยกตัวอย่างเท่านี้ ทีนี้ไหนๆก็เข้าประเด็นทำให้เสียทรัพย์ ผมจะ ไล่ข้อกฎหมายเรื่อง หมวดความผิดทำให้เสียทรัพย์ทั้งหมด มันมี ไล่ระดับขั้นกันไป อย่างที่บอกอันนี้คือ ตัวพื้นฐานคือทำให้เสียทรัพย์โดยทั่วไปก็จะ starter pack กันที่ 30,000 ปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ ต่อไปถ้าเกิด ทรัพย์สิน ที่ทำให้เสียทรัพย์ตามมาตรา 358 ที่ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้ ตามในมาตรา 259 กำหนดว่า ถ้าทรัพย์สินดังกล่าวเป็น 1. เครื่องกลหรือจักรที่ใช้ประกอบกสิกรรม อุตสาหกรรม 2. ปศุสัตว์ 3. ยวดยาน สัตว์พาหนะในการขนส่ง สาธารณะ หรือในการประกอบกสิกรรม หรืออุตสาหกรรม หรือ 4. พืชผักพืชผลกสิกร เหล่านี้ ต้องระวังโทษไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ หมายความว่า ข้อ 359 เนี่ยคือโทษหนัก ของ 358 ทำให้เสียทรัพย์ ถ้าทรัพย์ดังกล่าวเป็นทรัพย์ที่ส่งผลต่อการประกอบอาชีพของเขาพูดง่ายๆมันกระทบต่อการทำมาหาได้ทำรายได้คนอื่น มันทำให้เขาเสียทรัพย์แบบ เสียหนทางทำมาหากิน โทษหนักถึง 5 ปีปรับไม่เกินแสน และมาตรา 360 ผู้ใด ทำให้เสียหายทำลายทำให้เสื่อมค่า หรือทำให้ไร้ประโยชน์ ต่อ ทรัพย์สิน ที่มี เพื่อสาธารณประโยชน์ เช่นอะไร ห้องน้ำสาธารณะ ทางเดินสาธารณะ ทำลายทรัพย์สินสาธารณะอย่างเงี้ย โทษเดียวกับโทษหนักที่ทำให้ เสียผลทางทำมากินเลย คือโทษ 5 ปีปรับไม่เกินแสน และสุดท้าย ถ้า ถ้าเกิด ทำให้เสียทรัพย์แบบที่1ใน358กับแบบที่2คือ359เป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล เหล่านี้เป็นคดีความผิดต่อบุคคล ข้อ361กำหนดว่า358และ359เป็นความผิดอันยอมความได้ ได้รับค่าเสียหายพอใจและขอโทษขอโพยโอเคสงสารเห็นใจยอมความไม่เอาผิดก็ได้ เป็นยังไงบ้าง นี่คือหมวดความผิดทำให้เสียทรัพย์และในเมื่อโลกปัจจุบัน คำว่าทรัพย์สินมัน นิยามมันกว้าง ทรัพย์สินก็คือสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นสมบัติของเขาเป็นคำว่าทรัพย์สินอะไรที่มันมีมูลค่าเป็นของเขา เพราะฉะนั้นจะเป็น ทรัพย์สินออนไลน์ก็ดี จะเป็นบิตคอยน์เป็นอะไรคริปโตเคอเรนซีก็ตามหรือจะเป็น ทรัพย์สินสิ่งของในเกมไปลบไปทำลายของเขาย่อมมีความผิดตามนี้ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆน้องๆสายติดเกม เกมเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ว่าจะต้องเด็กถึงจะเล่นได้นะ เพื่อนๆผมก็เล่น เด็กเจนหลังๆมาเนี่ยเขาก็เล่นเพื่อฆ่าเวลาเพื่อ ก็เป็นการหาความสุขง่ายๆแบบติดมือถือ เอาเป็นว่ามันก็ ปรับใช้กันได้อย่างนี้อันนี้คือที่ผมประเมินคดีเนี้ยผมรับทำเป็นคดีแล้วเดี๋ยวนัดเจอกับลูกความวันจันทร์ และคิดว่าคงจะฟ้องได้ น่าจะเป็นหลังสงกรานต์ เพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์ก็น่าจะหนีเที่ยวกันตามระเบียบตัวทนายก็มีแผนอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องกลัวต่อให้หนีเที่ยวทนายก็จะอัปโหลดคลิปให้เรื่อยๆระหว่างเที่ยว หรืออยากจะให้คลิปท่องเที่ยวหรืออะไรก็ request มาได้นะ แต่คิดว่าคงไม่สนุกเท่าไหร่ <laughs> ผมเป็นทำคลิปให้ความรู้แล้วกันดีแล้ว ก็ใครชอบคลิป แบบนี้กดไลค์ใช่กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกดแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยเราเกมเมอร์จะได้รู้ว่าไปทำลายทรัพย์สินคนอื่นในเกมเขาเนี่ย มีความผิดอาญานะเว้ย บอกให้รู้ตรงนี้คุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แค่นี้ มีคำถามอะไรฝากไว้ในคอมเมนต์อยากรู้เรื่องอะไรทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไล่ตอบได้ถ้าอันไหนน่าสนใจก็จะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้ให้ฟัง สำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ